สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ กับนายจันเลขปิรามิดนำทางโชคดีกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็มาสรุปนะครับพรุ่งนี้วันหวยออกแล้วนะครับ ว่าจะออกเป็นเลขไหนนะครับผม <coughs> อันนี้ก็คงไม่ต้องอพูดอะไรกันเยอะนะครับ เพราะว่างวดที่แล้วก็ไม่เข้าเลยนะครับผมก็เดี๋ยวย้อนไปดูงวดที่แล้วสักนิดหนึ่งนะครับ <coughs> งวดที่แล้วออกเลขเหมือนเดิมเลยครับหนึ่งศูนย์หกครับผมนะครับ <coughs> เลขสองตัวนะครับ ออกเจ็ดศูนย์นะครับผมก็เรียกว่าไม่เข้าเลยนะครับผมไม่เข้าเลย ก็เรียกว่าผิดนะครับตั้งแต่ที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับ อันนี้ต้องขออภัยมากเลยเพราะว่าไม่คิดว่าจะออกเลขเดิมนะครับ ก็เรียกว่าผิดคาดไปหมดเลยนะครับ อันนี้เราก็ <coughs> ครับสู้ต่อไปครับ ก็มางวดนี้เลยครับ วันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับสำหรับเลขเด่นนะครับที่หมายมั่นปั้นมือเหมือนเดิมครับ <coughs> ว่าน่าจะออกเป็นเลขนี่ครับ สี่ห้า นะครับผม สามสี่ นะครับ อันนี้สำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับ ก็ออกมาประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนใครที่ชื่นชอบเลขฐานนะครับ ที่หนึ่งฐานที่สองฐานที่สามนะครับ อันนี้ก็ลองดูครับว่าจะเน้นเป็นตัวไหนนะครับ ส่วนสามตัวนะครับ ก็คัดออกมาเป็น สอง เจ็ด สาม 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 สี่ แล้วก็ สอง สาม สี่ นะครับ ส่วนวิ่งบนก็จะเป็นสามนะครับ วิ่งล่างก็จะเป็นสี่นะครับผม <coughs> ส่วนหลักการคิดออกเลขปิรามิดฐานที่หนึ่งฐานที่สองฐานที่หนึ่งฐานที่สองฐานที่สามมายังไงนี้ ก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้าหลายๆคลิปนะครับ ก็จะมี <coughs> บอกขั้นตอนนะครับว่ากว่าจะเป็นเลขปิรามิดฐานที่หนึ่งนี้มาได้ยังไงนะครับ แล้วผ่านพีระมิดที่สองเป็นยังไง แล้วฐานพีระมิดที่สามเป็นยังไงนะครับ ก็คงไม่พูดซ้ำอีกทีเลยครับ เพราะว่า <coughs> อย่างที่บอกว่าเลขมันเป็นสถิตินะครับ อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องอยู่ที่การพิจารณาของแต่ละบุคคลนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับมาสรุปให้เผื่อว่าบางท่านดูคลิปนี้นะครับอาจจะโชคดีนะครับผม <coughs> ก็นี่เลยครับ สี่ห้า สามสี่ นะครับผม แล้วก็สองเจ็ดสาม สามสามสี่ สองสี่สามนะครับ วิ่งบนสามวิ่งล่างสี่ นะครับ <coughs> ก็ ลองดูครับว่างวดวันที่สิบหกนะครับ พรุ่งนี้ จะออกเป็นเลขอะไรนะครับผมก็ เดี๋ยวเรามาคุยกันหลังหวยออกทีนึงวันนี้มีเวลาไม่มากครับ ก็อัดให้ดูกันสั้นๆ เท่านี้นะครับเพราะว่า ก็ กลัวว่าเดี๋ยวก็จะแบบ นะครับเข้าไม่ให้เข้านี่ก็เดี๋ยวอีกเรื่องนึงนะครับเพราะว่า ไม่เข้ามานะครับอันนี้ก็คือสามทั้งสามปิรามิดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้น <coughs> งวดพรุ่งนี้นะครับเราก็ไม่รู้ว่าจะออกเป็นแนวทางไหนนะครับก็ เหมือนเดิมครับอวยพรใครที่ชมคลิปนี้นะครับก็ขอให้โชคดีนะครับถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่นะครับ ก็นี่นะครับสี่ห้าสามสี่นั่นอีกทีหนึ่งนะครับสองเจ็ดสามนะครับสามสามสี่แล้วก็สองสามสี่นะครับวิ่งบนสามวิ่งล่างสี่ ก็ <coughs> เป็นแนวทางแล้วกันนะครับส่วน จะโชคดีไม่โชคดีเดี๋ยวพรุ่งนี้มาสรุปตัวเลขให้อีกทีนะครับวันนี้สำหรับผม นายจันกับเลขลิมิตนำทางโชคดีก็ขอ สรุปเพียงเท่านี้นะครับก็เอาสั้นๆได้ใจความนะครับ ก็ หวังว่า จะโชคดีกับทุกคนนะครับผมสวัสดีครับผม